สิ่งทั้งหลายมีใจมีเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจนั่นดีชั่วอยู่ที่ใจจึงให้ดูที่ใจตัวเองปรับปรุงแก้ไขใจตัวเองที่ไม่ดีตรงไหนให้แก้ไข พุทธศาสนาเรานี่กระเทือนโลกมานานแล้วนะให้มากระเทือนหัวใจเราบ้างสิก็ศาสนาท่านสอนลงที่หัวใจสัตว์โลกทางนั้นไม่ได้สอนต้นไม้ภูเขาที่ไหนนี่นะดินฟ้าอากาศกว้างแคบขนาดไหนศาสนธรรมนี่ไม่สนใจที่จะไปสอนสอนที่หัวใจของสัตว์โลกอันเรียกว่ามโนปุพังคมาธมามโนเศรษฐามโนมยา สิ่งทั้งหลายมีใจมีเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจนั่นดีชั่วอยู่ที่ใจจึงให้ดูที่ใจตัวเองปรับปรุงแก้ไขใจตัวเองที่ไม่ดีตรงไหนให้แก้ไขมันคิดไม่ดีให้แก้ไขให้มันไปทางคิดดีพูดไม่ดีอย่าพูดแก้ไขให้พูดไปทางที่ดีทำไม่ดีอย่าทำสิ่งใดไม่ดีอย่าทำให้แก้ไขดัดแปลงไปทำในทางที่ถูกที่ดีนั่นท่านสอนว่าอย่างนั้น